สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับ สวัสดี FC สวัสดีแฟนคลับสุขุสุขคนครับ เมื่อคืนนี้ไลฟ์สดเป็นไงแน่นอน ผู้ใดได้เบิ่งไลฟ์สดทางเพจแน่นอนครับ เมื่อคืนนี้นะครับ ผมจารย์หลอยได้ไลฟ์กับน้องๆ ทีมงานอยู่บ้านนี่ละนะครับ น้องข้าบอย ไตสูง น้องพอลล่า สีหน้านวล แล้วก็น้องกุ้งนะครับ นี่น้องกุ้งน้อยนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับ พากันนั่งไลฟ์สด เป็นไดน้อพี่น้องได้เบิ่งบ่น้อเมื่อคืนนี้นะครับ ไลฟ์สดผู้ใดได้เบิ่งคอมเมนต์เข้ามาในพี่น้องเป็นจังไดเนี่ย มื้อแลงว่าสิไลฟ์อีกนะครับพี่น้อง จนกว่าสิฮอดมื้อไลฟ์ใหญ่ของเฮานั่นก็คือวันที่ 29 29 มกราตรงกับวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับ ผมสิได้พ้อครับ มหกรรมลำซิ่งปะทะรถแห่นะครับ พี่น้องครับ รถแห่แห่งจากอ้ายทรายครับ หนุ่มเมืองเกินโปรโมชั่นนะครับ วันที่ 29 เด้อพี่น้องเด้อ วันเสาร์นะครับ เมื่อคืนไลฟ์สดกันอยู่นี่พี่น้องครับ มื้อนี้หมอกบ่หลายปานใด มื้อนี้บ่ค่อยเปียกนะครับ เนี่ย พากันไลฟ์สดอยู่นี่ล่ะ เมื่อคืนนี่แบบมินิน้อยๆ นะครับ กับน้องๆ นะครับ มาแล้วบ่ ไป สุเรมาแล้วพี่น้องครับ เดี๋ยวสิขึ้นไปเฮือนนายพรานเยี่ยมนะครับ สิไปเฮ็ดบุญนำแม่ใหญ่นะครับ แม่ใหญ่สิเอากระดูกเข้าธาตุนะครับ ก็เลยว่าสิขึ้นไปเฮือนพรานเยี่ยมนะครับ ไปเฮ็ดบุญนำเพิ่นนะครับ มื้อนี้เพิ่นก็เก็บกระดูกเรียบร้อยนะครับ ก็เลยว่าขึ้นไปเฮ็ดบุญไปกินไปทานนำเพิ่นเนาะนะครับ รถข่อยจักมีน้ำมันบ่มีเลยเด้อนี่ ไปพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปฮอดพุ้นจังสิเก็บบรรยากาศนะครับ สุเรเพิ่นมาชวนพอดีนะครับ สิขึ้นไปบ้านนายพรานเยี่ยมนะครับ เดี๋ยวมื้อแลงจังไหนจังว่ากันนะครับ เดี๋ยวสิไลฟ์สดสู่พี่น้องเบิ่งอีกทางเพจคือเก่าล่ะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้สิพาพี่น้องขึ้นไปทางพุ้นก่อนเด้อ ไปพี่น้องไป ตามมาเลย อ่ะ มาฮอดแล้วพี่น้อง บาดนี้ ใส่ล่ะสุเรจอดรถแล้วบ่ โอ้ มื้อนี้เป็นมื้อเฮ็ดบุญนะครับ โอ้ ต้นดอกเผิ้ง โอ้ กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ทางนี้เนาะ มาเด้อ มาเด้อ เจ้าภาพเด้อ เอิ้นกินข้าวเด้อ <laughs> มาแล้ว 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 นายพรานมาแล้ว เออ แม่นหยังล่ะมื้อนี้เช้าเฮา โอ้ย ซอยจ้ำจุตัวนี้ ลาบซี้น ต้มซี้น เอาหัวหน้าเบิ้มตัวนี้ โอ้ หัวหน้าเบิ้มตัวนี้ เออ ใส่เรือนั่น เรือนั่น สั่งเรือไว้คือนั่นได้แต่เรือนะหัวหน้าเบิ้ม เรือเหล็กเลยบ่ โอ้
เอาเรือใหม่แล้ว
ผู้ใดเซา พรานน่ะ
พราน
โอ้ ได้พรานเซาเรือใหม่แล้ว เรือเหล็กว่าซั่น
เรือเหล็ก
ตำหินมันสิบ่ดังเพิงเลยติท่าน
เตรียมจ้างพนักงานงมไปโลด
เอาสเตนเลสว่าซั่นว่า อ่ะ มาฮอดแล้วพี่น้องครับ มาเด้อครับ กินข้าวนำกันเด้อ นายพรานเพิ่นเอิ้นมากินข้าวนำกันเด้อ
ข้าวนำกันครับ
ข้าวเช้านะครับพี่น้อง เนื่องจากว่ามื้อนี้เฮ็ดต้นดอกเผิ้งเนาะ เพิ่นเอาลงมื้อใดก่อน มื้ออื่น มื้อนี้ ต้นดอกเผิ้ง
มื้ออื่นนะ อื่นเช้า
มื้ออื่นเช้าเอาขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาไหนนะครับพี่น้องบรรยากาศแบบบ้านนอกเฮานะครับอีสานบ้านเฮา นะครับ เสร็จสิ้นแล้วเพิ่นกะ ขันน้ำบ้านเฮาก็เอิ้นว่าเก็บดูกเข้าธาตุนะครับเฮ็ดบุญกับบ่แม่นว่าเฮ็ดบุญใหญ่เด้ เฮ็ดบุญแจกข้าวซื่อๆกันเฮ็ดบุญใหญ่ก็จังว่ากันอีกนะครับให้ลูกหลานพร้อมตุ้มโฮมกัน จังสิเฮ็ดบุญแบบว่ามีแนวเสพแนวงันนะพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ก็ ให้เฮ็ด บุญแจกข้าวให้เพิ่นซะก่อนเอากินก่อนย่างไปเบิ่งหน่อยจะข้าวก่อนแล้วค่อยกลับมา ย่างไปเบิ่งทางพุ่นก่อน สุเรเพิ่นกินคำใหญ่บ่ได้บ่ พาพี่น้องมาเบิ่งอ้าวมันหยังเนาะเสือเหลืองๆนั่งกินอยู่หั่นเนาะมาแต่ไสเนาะเนาะพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เอิ้นกินข้าวอยู่บ่ โอ้ติ มาเฝ้าแต่เว้นๆหมดว่าติ
ว่าจะบ่ทันจ้างมื้อ
เดี๋ยวสหายไก่ไปใส่สหายไก่ โอ้กินนำกันแล้วบ่ เอิ้นกันได้ไหม
บ่ทันเห็นหน้า
ยังสหายจาดสหายไก่เนาะทีมงานเพิ่นพ่อใหญ่แล้วว่า อันนี้อันใดนี่โอ้อันนี้อันใส่ซองเนาะอันนี้เนาะ มาซอยกินท่านได้แม่ใหญ่ก่อน นะครับ ทำบุญกินทานกับแม่ใหญ่ก่อน อ้าวกินทานนำแม่ใหญ่ละเด้อเมียเด้อสาธุเอา ไปเบิ่งบัดนี้เบิ่งหยังก่อนเบิ่งอันต้นดอกเพิง เพิ่นว่าต้นดอกเพิงเพิ่นเฮ็ดแบบ บ้านเฮานะครับ เฮ็ดต้นดอกเพิงแบบบ้านเฮาพี่น้องนี่ เอาก้านกล้วยเอาเฮ็ดเอาผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ด นะครับวัยรุ่นหนุ่มสาวเฮาก็เบิ่งไว้เทื่อในภายภาคหน้าเทื่อได้เฮ็ดคือเพิ่น นะครับโอ้พ่อใหญ่แม่ใหญ่
อ้าว
พูดนะ
ตัวก็เป็นผู้เฒ่าได้เดี๋ยวนี้เอิ้นใส่แต่ผู้เฒ่า
นั่นเห็นบ่พ่อใหญ่แล้ววะ <laughs> จักหน่อยหมู่ตัวก็เป็นผู้เฒ่าเด้เพิ่นว่าเอ้าหมอลำเสียงเมื่อคืนก็บ่ขึ้นไปเมื่อคืนเนี่ย โอ้ยพากันไลฟ์สดเมื่อคืนเนี่ย บ่โอ้เอาแล้วจังว่ากันเนาะซั่นเนาะ หมอลำเสียงติดงานว่าสิเปิดตัวหมอลำเสียงเมื่อคืนก็เลยได้เปิดตัวหมอลำสาวอัน หมอลำกุ้ง
เขาเปิดประเทศเสี่ยง งานติด
หมอลำเสียงค่าเวียกค่างานอยู่เอาก็ว่ากัน นั่น จักหน่อยเพิ่นเลี้ยวเวียกแล้วงานเวลาเพิ่นยังสิไปเข้าไลฟ์สดนำพี่น้องนะครับสำหรับ หมอลำเสียงเนี่ยหมอลำประจำหมู่บ้านเด้เนี่ยเอิ้นเพิ่นหมอลำเสียงชื่อเพิ่นชื่อเสียงนะครับก็เลยเอิ้นหมอลำเสียงนะพี่น้อง ครับเนี่ย
งานแล้วซะก่อน
งานแล้วซะก่อนเนาะโอ้เมื่อคืนได้พุ่นละหลายบาทอยู่เด้เมื่อคืนพี่น้องโอนมาให้โอ้ยว่า น้องไอ้หยังก่อนน้องพอลล่าสีหน้านวล <laughs> แต่งตัวทาแต่หาโมงแลงไว้เนาะ เขาเบิ่งอยู่บ่ น้องข้าบอยตายสูง เมื่อคืนเนี่ยโอ้ยวันนั้นได้รางวัลน้ำใจพี่น้องโอนมาให้ก็ให้หมู่เพิ่นเพิ่นก็ดีใจซะนั่นตัว ยามได้บัดนี่มื้ออื่นมื้อแลงเอิ้นข่อยอีกแน่เด้อมื้อแลงมาซุมื้อโลดซั่นดอก <laughs> อ้าวปลาไหลก็มาตัวเดียวนี่ บ่ได้ท่านกินข้าวนำหมู่ไปหมู่เขานั่งอยู่พุ่นเด้หัวหน้า พุ่นเด้สุริพานอยู่พุ่นเด้ ทีมงานเรือน้ำโขงเฮาพี่น้องนี่ ผู้ใดเบิ่งคลิปก่อนๆตะกี้อาจสิเคยเห็นครับปลาไหลคือใครนะครับคนขับเรือแต๊ดๆเลยครับพี่น้อง นักหาปลาหาปลาเพียเด้ นายพรานปลาคือกันนะครับปลาไหล อันอีหยังสั่นตัวนี้
ตอกเสียบไม้
โอ้อันแนวคัดมัน
แนวคัด
ที่ว่ามันอันไม้จิ้มบักหอยซั่นติ
บ่
หมู่บ้านก็ยังไปหางุมปลาได้บักหอยมาไล่ได้บักหอยมาไล่อันไม้จิ้มบักหอยบ่ซั่นดอก เออ
แนวคัด
อันแนวคัดต้นดอกเพิงนะครับ นี่บ่ตัวนี้บ่
แม่น
มา
เอาเพิ่นมา
เอาพ่อใหญ่
ตะปู
ตะปูว่าซั่นเถาะโอ้ว่าง่ายๆคือแนวจีมมันเนาะนี่เนาะ เอาตะปู เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไม้แล้วก็เป็นวัตถุดิบ ซึ่งเป็น วัตถุดิบธรรมชาตินะครับมีสามารถ ย่อยสลายได้เหี่ยวได้นะครับ เฮ็ดแบบบ้านเฮานะครับตามฮีตตามคองประเพณีอีสานเพิ่นเฮ็ดจังซี่ นะครับมาแต่น้อย นะครับซุมื้อก็ยังถือฮีตถือคองคือเก่านี่คือต้นดอกเพิง นะครับเอาต้นกล้วยเฮ็ดเอาแล้วก็สิเอาขี้เพิงมาติด นะครับแล้วก็ใส่อันนี้ก็บอกง่ายคือซ้ำเฮือนหน่อยเนาะพ่อใหญ่เนาะ นี่ซ้ำ
ใส่สัมภาระของอยากของกินเท่าไหร่
แม่นสัมภาระของ เนี่ยเห็นบ่นี่อันนั้นอันนี้ใส่เข้าไปนะครับ กับข้าวกับน้ำแน่แล้วก็ เครื่องใส่เครื่องสอยเพิ่นว่านะครับนี่นะครับ เพิ่นกำลังแต่งว่าง่ายซ้ำเฮือนน้อยล่ะพี่น้อง อันนี้ไม้หามเลยนี่หามเอา หามสี่ทางนะครับ ผู้เฒ่าผู้โถซอยกันครับวัยรุ่นหนุ่มสาวเฮาก็เบิ่งไปนำนี่ละ ทางนี้อ้าวแม่ยายนางมาอยู่พี่ติเมื่อวานก็จังลงหนองป่าอยู่เจ้าแทนแลนแทนอยู่
กาแฟปลามาเลี้ยงแขกเลี้ยงคน
เออไปนำกันเมื่อวาน ไปนำกันละเฮาเมื่อวานนั่นน่ะ
มื้อนี้ก็สิเป็นมื้อมา
ห่อข้าวต้มบ่
ทำบุญแจกจ่ายละมื้อนี้ฮะเพราะว่ามันห่อบ่ได้
อันนี้สิห่อข้าวต้มบ่แม่ป้านี่
ต้ม
โอ้เนี่ย
ทำบุญนำแม่ใหญ่ผู้
มะกล้วยสุก ห่อข้าวต้มว่าห่อข้าวต้มมะขามหวานก็มีบ่
อ๋อ
โอ้เอามากิน
กิน
โอ้เอามากิน โอ้รับหมกท่านนะแม่นางบ่เรา
ห่อบ่ได้แม่ใหญ่คันบ่ไปใส่แดด
เมื่อคืนได้เบิ่งอยู่บ่ข้าบอยนั่น บ่เอาคือบ่เบิ่งเพิ่นแน่ ตันตันตันเนี่ยเราเมื่อคืน อัน เมื่อคืนนี้พากันไล่สดพากันไล่สด
มันบ่ทันเศร้าฮอดบ่เบิ่งบ่เบิ่งไป
แน่ อย่าไปว่าให้เพิ่น
ฮอดข้าวห้อยบ่
อย่าไปว่าให้เพิ่นเป็นหยังจังใจให้เพิ่นอย่าไปให้จะให้เพิ่นเถอะ
ขี่จักรยานล้มยานมันเจ็บ
โอ้ยเนาะ
เป็นจากผัวมา
ขี่จักรยานล้มบ่เมื่อวานนี่ แน่บัดมาไลฟ์สดก็ยังซื่อๆ อยู่
เออ อยู่ซื่อๆ อยู่ เพราะว่ามันต้องตั้งสติให้มันอยู่ซื่อ มันบ่เฮ็ดให้มันเจ็บมันปวด มันย้านแม่ป้ามันหาย
แสดงว่าเพิ่นเก็บอาการเมื่อคืนเนี่ย ครับ
อารมณ์ของเพิ่น เพิ่นย้านแม่ป้าเพิ่นฮ้าย แม่ป้านั่นฮ้าย บ่อยากให้ขี่ ย้านพาล้ม ย้านเจ็บ ย้านปวด
เรื่องของเรื่องคือขี่จักรยานล้ม โอ้ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกผมในเมื่อคืนนี่ เออ สมบ่แม่ป้าจังไง เอา อย่าว่าเพิ่นเถาะ เพิ่นก็จังซั่น ตั้งแต่ย่างก็ย่างบ่ถืกข้องอยู่
ย่างก็ยังล้ม
นั่นแหล้ว
สิไปขี่รถ
เอา เดี๋ยวผมสิคอยตักคอยเตือนเอาดอก
เราบ่อยากให้ขี่
เออ อย่าไปฮ้ายเพิ่นเด้อบัดนี้เด้อ เดี๋ยวสิตักเตือนเอา ครับ ครับ ครับ
มาพญาคอย
<laughs>
คนบ่สมประกอบ
แม่ป้าใจฮ้ายเนาะ
บ่สมประกอบ มันอยากไปคือบ้านคือเมืองเพิ่น
เอา เพิ่นก็มีความคิดของเพิ่นอยู่เด้ แต่เทื่อหนึ่งเพิ่นเป็นวัยรุ่นเด้ เออ เอา สิคอยปรับปรุงให้ดอก สิคอยบอกคอยสอนให้
ก็ยังว่าเพิ่นสิไปปีนมัน เพิ่นเห็นหมู่เพิ่นมาหลายๆ ก็สิโซ่ให้หมู่เบิ่งนั่นแหละ
เออ
ย่างไปเพิ่นไปเตะส้นอัน
เออ
หางไถ
<laughs>
เอ้า เออ ขับรถไถมาซื้อ มาซื้อตำบักหุ่ง มาซื้อตำบักหุ่งซื้อนะ ขับรถไถได้มา
บ่ เอารถไถมาซื้อตำบักหุ่ง ป๊าด จังมาฮอดเนาะ ปกติขับแต่อยู่ในลานมันกว้างเลย มันหมุนได้ โอ้ เก่งอยู่ เก่งอยู่ ครับ ครับ
สามารถของเธอ
ครับ เดี๋ยวผมจะคอยบอกคอยสอนดอกแม่ป้า บ่เป็นหยัง
บ่อยากให้เฮ็ดย้านเจ็บ
โอ้ ครับ ครับ เดี๋ยวพอคอยบอกคอยสอนเอาเรื่อง
บ่มีไผ
เรื่องที่ไม่ดีเดี๋ยวคอยสอนน้องๆ นุ่งๆ เอานะครับ เอา ไปกินข้าวก่อนในบัดนี่ ท่านได้กินข้าวเช้าอยู่ ทีมงานพากันกินข้าวทั้งพุ่นนะครับ จารย์หลอยพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนะครับ กับผู้เฒ่าทั้งพี่นะครับ เพชรต้นดอกเผิ้งเป็นแนวใดนะครับ ลางบ้านก็ยังสิมีอยู่ขนบธรรมเนียมแบบนี้นะครับ บ้านจารย์หลอยก็ยังเหลืออยู่นะครับ ยังดำรงไว้นะครับ ผู้เฒ่าก็สืบให้ลูกหลานต่อไปรุ่นต่อรุ่นนะครับ เอา ไปกินข้าวก่อนเด้อบาดนี้เด้อพี่น้อง ขออนุญาตบาดค่ำครับ กินข้าวกินน้ำจะค่ำก่อน มาซอยการซอยงานแม่ใหญ่นะครับ แล้วเรียบร้อยนะครับ เอา จวดใส่ละ มาละบ่ปลาไหล เอา กินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้ขออนุญาตบาดค่ำ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับ